ได้ฟังข่าวพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกตัดน้ำตัดไฟ ตัดเน็ต พอใจหลาย สมพวกหากินบนอิหยังเขาเอิ้นพวกทำนาบนหลังคนหากินบนความลำบากของคนอื่น พวกนี้บ่มีทางเจริญ เกิดมาเสียชาติเกิด เดี๋ยวมันก็มีอันเป็นไป เดี๋ยวมันก็วิบัติของมันเอง เพราะว่ามันสร้างแต่ความบ่ดี เดี๋ยวก็กรรมตามสนอง ได้ยินข่าวถูกจับ ถูกตัดน้ำตัดไฟ ถูกจับส่งกลับประเทศ สมน้ำหน้าพวกมันคัก จักมันต้มเอาเงินไผไปไว้ไสแหน่แล้ว แน่นอนอีหลี คนที่แก้ปัญหาตรงนี้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากต่างประเทศนำ แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี แต่ก็หวังว่าคงจะดำเนินการกันอย่างจริงจังนะครับ ต่อเนื่องนะครับ หรือว่าบ่แม่นว่าปราบส่วนหนึ่งให้มันเหลืออยู่ส่วนหนึ่งจั่งซี้นะครับ มันเป็นอิหยังเขาเรียกอาชญากรข้ามชาติแม่นบ่ครับ ต้องหาวิธีจัดการระหว่างรัฐต่อรัฐนี่แหละ ช่วยกัน เอาให้สิ้นซากนะครับ มันกลับมาใหม่ก็จัดการมันอีก บ่ว่าสิเป็นชาติใด เราก็ต้องจัดการนะครับ มันก็น่าเจ็บใจอยู่นะ ส่งอินเทอร์เน็ตให้มันมาทำร้ายคนไทย ส่งน้ำส่งไฟให้มัน มาคิดเบิ่งแล้วมันก็เฮ็ดได้จั่งใด อำนวยความสะดวกให้สแกมเมอร์ ให้พวกอาชญากรข้ามชาติมาทำลายคนกันเองนี่ จริงๆ นี่ควรจะคิดได้ตั้งนานแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยัง มาคิดได้ตอนนี้ก็ยังบ่สายนะครับ มันทำลายคนของเฮาไปหลายแล้วนะครับ ก็หวังว่า จะดำเนินการให้ต่อเนื่องจนพวกนี้หายไปจากเมืองอิหยัง ชื่อแปลกๆ ชื่อเมืองก็ชื่อแปลกๆ <laughs> มาตั้งตึกรามบ้านช่องอยู่ในหุบเขาอะ ทั้งค้ามนุษย์ ทั้งสแกมเมอร์ รวมกันอยู่หั่นหมด ยังกะขุมนรกขุมอเวจีตรงหั่น นิ่งดูดายปล่อยให้อยู่มาได้จั่งใดนานถึงขนาดนี้ เอ้า จั่งใดก็คงสิดำเนินการให้มันจริงจัง จริงใจนะครับ ผู้สิมีส่วนเกี่ยวข้อง ฝากไว้นะครับ